สงเคราะห์สังคมสงเคราะห์ก็คือจะคงจะเป็นแบบ สังคมให้โอกาส คนทุกข์คนยากกล้าฮะ ช่วยเหลือ
สังคมสงเคราะห์คือการที่เราช่วยเหลือคนอื่น แต่ก่อนที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นเราต้องสงเคราะห์ตัวเองก่อน
สังคมสงเคราะห์ในทัศนคติของผมนะครับ ก็คือเป็นสังคม ที่ไว้เหมือนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับผมเป็นสังคม มันอาจจะเหมือนแบบเป็นมูลนิธิในทัศนคติของผมนะครับผมก็คือเหมือน เอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันประมาณนี้ครับ
สังคมสงเคราะห์คือการได้ช่วยเหลือผู้อื่นที่ด้อยโอกาสกว่าเราให้ได้มีโอกาสที่เราสามารถจะช่วยเหลือเขาได้ในทางที่เราพอจะทำได้ค่ะ
สังคมสงเคราะห์เป็นกฎระเบียบที่ ผู้ใหญ่จะต้องดูแลเด็ก
สังเคราะห์คือการได้ช่วยเหลือผู้อื่น ที่ด้อยโอกาส
สังคมสงเคราะห์ก็คือการช่วยเหลือกัน
สังคมสงเคราะห์คือการที่เราพัฒนา คนอื่นให้ดีขึ้น โดยที่ว่าถ้าเราจะพัฒนาคนอื่นเราต้องทำตัวเองเราให้ดีที่สุดก่อนที่เราจะไปพัฒนาผู้อื่น
สังคมสงเคราะห์อาจจะแบบ สงเคราะห์คนที่แบบ ยากจน หรือขัดสนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
การพัฒนาตัวเองและช่วยเหลือสังคมเพื่อชุมชนและร่ำรวยให้เข้ากัน
สังคมสงเคราะห์คือ การที่เราเรียนเพื่อเอาความรู้ที่เราได้มา ไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น เราอาจจะช่วยเหลือประชาชนด้วยการที่อยู่ตามบนดอยอะไรเงี้ย ในความคิดของข้าพเจ้านะ
ถ้าพูดถึงงานสังคมสงเคราะห์เนี่ยมันเป็นงานที่มัน งาน อนุเคราะห์สังเคราะห์ สงเคราะห์มันเป็นลักษณะการช่วยเหลือ สังคมคือใครอ่ะเพราะนั้นการช่วยเหลือสังคมอ่ะมันเป็นงานที่ งานเป็นงานลักษณะการช่วยเหลือ แล้วรูปแบบของงานช่วยเหลือเนี่ย มันอาจจะเป็นงานที่ เกิดจากรัฐะเป็นผู้ดูแล หรือว่าอาจเกิดจากตัวองค์กรพวกเรียกว่ากลุ่มบุคคล ที่รวมตัวกัน ยกตัวอย่างเช่นมูลนิธิอย่างต่างๆพวกนี้ เนี่ยมันจะเป็นงานที่คนเหล่านี้ มีจิตมีใจศรัทธาที่เข้ามาช่วยเหลือ เป็นการอนุเคราะห์ดูแลกัน นั่น โดยเฉพาะในส่วนของทางรัฐเนี่ย มันจะมีงานที่รัฐรับผิดชอบคือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ มนุษย์เนี่ยเป็นตัวยืนละ ปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆรูปแบบอย่างกี้มีรายหนึ่งเข้ามาทำ มาขอขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุพวกนี้ก็เป็นงานสังคมสงเคราะห์เหมือนกันนะ
สังคมสงเคราะห์คือจิตอาสา